บทนี้นะครับ บทนี้จะพูดถึงเรื่องการรับส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ครับ โดยเราจะมีจอ LCD เข้ามาใช้งานในการต่อวงจรนะครับ ก่อนอื่นที่จะต่อวงจรนั้น นี่นะครับ ให้นักเรียน เข้าไปโหลด Library Liquid Crystal เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ I2C ตัวนี้ครับ ไปโหลดที่เว็บ GitHub ตรงนี้นะครับ ลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ ลิงก์พิมพ์ให้ถูกนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์ให้ถูกครับ ก็หน้าตาของเว็บไซต์จะเป็นดังนี้ครับ เว็บนี่นะครับ ถ้าพิมพ์ลิงก์ถูกต้องแล้วเว็บจะเป็นแบบนี้ครับ ให้คลิกปุ่มตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์นี่นะครับ ดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์ พอดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์เสร็จแล้วปุ๊บ จะได้ไฟล์ที่โหลดเสร็จอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็โหลดมาก่อนนะครับ ข้อพึงระวังนะครับ ถ้าต่อผิด จะเป็นอะไรไหม ต่อผิดจอจะไหม้นะครับ ต่อสายผิดตรงนี้ดูดีๆนะครับ สายตรงนี้ ถ้าเราต่อไฟบวกกับกาวผิด ช็อตนะครับ ช็อตแล้วจอจะไหม้ จอจะเป็นจอดำกลิ่นควันเหม็นไหม้จะขึ้นนะครับ คิดดีๆก่อนต่อนะครับแบบนี้ เราก็มาเริ่มในเวิร์กช็อปที่ 9 กันนะครับ ก็คือโมดูลการแสดงข้อความผ่านจอ LCD ครับ ก็ให้นักเรียนต่อตามไดอะแกรมดังนี้นะครับ ก็จะดูว่าในขาด้านข้างตรงนี้ครับ ขาด้านข้างของจอ LCD ของเรานั้น ดูด้านหลังมันนะครับ มันจะมีคำว่า ground VCC SDA แล้วก็ SCL ครับ ทีนี้ ground ก็คือต่อกับ ground ช่อง ground นะครับ ground จะต่อบนช่องไหนรูไหนก็ได้ที่อยู่ในบอร์ดที่มันเขียนว่า GND นะครับ ต่อรูไหนก็ได้ ต่อมาส่วนตัว SDA แล้วก็ SCL ดูดีๆนะครับ SCL ต่อ D1 ครับ ส่วน SDA ต่อ D2 แล้วทีนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ปัญหาอยู่ที่ VCC ครับ VCC ของเรา VCC ของเรานั้น ถ้าดูในไดอะแกรมของจากในไดอะแกรมตรงนี้เขาจะบอกว่าให้เรามาต่อที่ตัวที่เขียนที่ชื่อว่า VU แต่ในบอร์ดของเรารุ่นเราเนื่องจาก Node MCU นะครับ Node MCU นั้นมันมีหลายเวอร์ชัน เวอร์ชันของเราไม่ตรงครับ เวอร์ชันของเราไม่มีตัว VU ครับ เอาไม่มี VU แล้วต่อไงครับ ให้ต่อตรงนี้ครับ ให้ใช้ตัว VIN ครับ เอา VCC นะครับ ช่อง VCC ที่อยู่ในจอ LCD ของเรานั้นนะครับ VCC ของจอ LCD ของเราเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ VCC ให้มาต่อที่ช่อง Vin ครับ เท่านี้ก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนโค้ดนะครับ โค้ดที่ใช้งานในบทเวิร์กช็อปที่ 9 ก็จะมีดังนี้ครับ ก็สังเกตได้นะครับว่าจะมีการใช้ library ตัวใหม่ครับ library ตัวใหม่ ที่มีชื่อว่า Crystal Liquid Crystal ตัวนี้นะครับ มี library ตัวใหม่ ทีนี้ถ้าเรากด compile compile คือการเช็คครับว่าโค้ดเราพิมพ์ถูกต้องไหม กด compile นะครับ ติ๊กถูก กรณีถ้าขึ้นตัว no file ตัว directory ตรงนี้นะครับ แสดงว่าเรายังไม่ได้ทำการติดตั้งปลั๊กอินครับ ปลั๊กอินที่ให้โหลด GitHub ในตอนต้นคลิปครับ หรือว่าติดตั้งผิดครับ มันเลยขึ้นแบบนี้ วิธีการติดตั้งนะครับ ให้เปิดตัว My Computer ของเราเข้ามาครับ แล้วไปดูว่าไอโปรแกรม Arduino ที่เราติดตั้งนั้นติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ไหน เช่น ของครูติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ C ไดรฟ์ C แล้วมีชื่อว่า Arduino 18 อันนี้เวอร์ชันที่ตำแหน่งที่ครูติดตั้งนะครับ พอเข้ามาปุ๊บ หา Library ครับ หา Library ดับเบิลคลิกเข้าไป ตรงนี้จะเป็น Library ที่เราติดตั้งทั้งหมด เปิดไฟล์ GitHub ตัวที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ที่เป็นตัว Library ของมันลากเข้ามาเลยครับ ลากเข้ามาในโฟลเดอร์ เห็นไหมครับว่าจะเห็นได้ว่าไอ้ Liquid Crystal ตรงนี้ครับ ได้ถูกติดตั้งใน Library เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรากลับไปที่หน้าโค้ดของเรา กด Compile ครับ กด Compile ใหม่อีกครั้ง นี่ครับ ก็รอโปรแกรม Compile ครับ จนมันขึ้นว่า done เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในการติดตั้ง Library Done Complete ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ อยากเปลี่ยนข้อความอย่างยังไงก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนข้อความได้ วันนี้ก็สวัสดีครับ